สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางลาวสตาร์นะคะ และลาวจำปาสักนะคะ วันที่ 6 นะคะ เข้าหรือหลุดยังไงนะคะ ก็ไปฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ 6 นะคะ พี่น้องจ๋า เป็นยังไงกันบ้างคะ ลาวสตาร์ 12 นะคะ เจาะตัวเด่นมานะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นมานะคะ 2 แต่รูดไม่เข้านะคะ ถ้าสายวิ่งสายรูดนี่แตกนะคะ พี่น้อง 49 อีกนะคะ 49 มาตัววิ่ง 9 นะคะ เจาะไม่แตกนะคะลาวสตาร์นะคะ สำหรับลาวจำปาสักนะคะ 28 นะคะ 2 มาอีกเด้งหนึ่งนะคะ 28 ตรงๆตัวชอบเลยนะคะ พี่น้องจ๋า28 นะคะ ส่วน 50 จำปาสักนะคะ ตัวชอบอีกนะคะตัวเด่นมานะคะ ตัววิ่งมานะคะ แตกเด้งเด้งบนเด้งล่างเลยนะคะ แตกบนแตกล่างนะคะ สำหรับพี่น้องที่ตามลาวสตาร์นะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็ดีใจกับพี่น้องที่รูดนะคะ ถ้ารูดก็เข้าอยู่นะคะ 12 เนาะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 7 นะคะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการคำนวณตัวเลข ต่อไปนะคะ พี่น้อง ไปตามกันเลยจ้า สำหรับวันที่ 7 นะคะ พี่น้อง 7 เดือน 5 ปี 64 นะคะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ และลาวจำปาสักนะคะ เจาะให้ 2 ตัวบนล่างนะคะ สูตรวัดใจนะคะ เมื่อวานแตกวันนี้จะหมูหรือจานะคะ พี่น้อง แอดก็เจาะไว้ตั้งแต่กลางคืนนะคะ พี่น้อง สูตรวัดใจนะคะแอดให้ เด่น 6 นะคะ 6 กับ 7 นะคะ วิ่งนะคะ วิ่ง 8 กับ 4 นะคะ เรามารูดกันเลยนะคะ มาเจาะกันเลยนะคะ สูตรวัดใจจะเป็นสายเจาะนะคะ สายรูดต้องไปสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้อง แอดก็จะเจาะให้นะคะ 60 ตัวเลขไม่เยอะนะคะ พี่น้อง 60 นะคะ 61 นะคะ 62 นะคะ 66นะคะแล้วก็67นะคะ พี่น้องสามารถเอาไปจับกับตัววิ่งได้นะคะพี่น้อง แอดก็คัดมาแบบเน้นๆแล้วนะคะพี่น้อง ส่วน7นะคะก็จะชอบนะคะ70นะคะ71นะคะ72นะคะ74นะคะ78นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้อง อย่าลืมไปกลับนะคะ เดี๋ยวเน้นให้นะคะตัวที่แอดชอบนะคะ ก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดด้วยนะคะ ชอบ60นะคะ66นะคะ67นะคะ ส่วน7นะคะก็จะชอบ70นะคะ74แล้วก็78นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะพี่น้องจ๋าพรุ่งนี้นะคะรอลุ้นรอออกนะคะ วันที่7นะคะพี่น้อง ลุ้นไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ สุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ก็ ลืมเขียนอีก เพียรพารวยนะคะ เพียรพารวยชาแนลนะคะ จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ